โอ้โหเพื่อนโดนสะเก็ดกระสุนมึงทายาหม่องกูจะบ้า ขอหนึ่งออเดอร์นะคะ ทุกคนได้ดูคลิปหรือยัง หนึ่งออเดอร์นะคะ ซื้อสินค้าหมายเลขสามขอบคุณค่ะ หนึ่งออเดอร์นะคะ หนึ่งบ้านค่ะหนึ่งบ้านค่ะ น้ำพริกสูตรทำเองนะคะน้ำพริกสูตรทำเองค่ะ หนึ่งร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบคนนะคะขอบคุณค่ะ หนึ่งออเดอร์นะคะใครใจดีน้ำพริกทำเองนะคะ น้ำพริกทำเองปรุงเองจ้าน้ำพริกกากหมูบายแพรรี่ไพรวัลย์นะจ๊ะ ขอหนึ่งบ้านนะคะ ใครที่ไม่รู้แหละหลงเข้ามาหรือตั้งใจเข้ามาจะมาฟังอะไรก็ไม่รู้แหละก็มีเรื่องเล่าให้เรื่อยๆนะคะถ้ายังแบบไลฟ์อยู่แต่ว่าช่วยกดสินค้ากันบ้างนะคะน้ำพริกทำเอง น้ำพริกมีปลามีทุเรียนทอดมีเนี่ยเหลืออีกแปดบ้านทุกคนเก้าสิบสองออเดอร์แล้ว อีกแปดบ้านค่ะขอบคุณค่ะอีกแปดบ้านค่ะ แปดบ้านมาเลยค่ะแม่แปดบ้านอีกแปดบ้านไปอีกเจ็ดบ้านไปเก้าสิบสามคนแล้ว ได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้นะ น้อยอ่ะอยากกินฟรีเอ้า <laughs> มึงก็ต้องตื่นก่อน อืมลงไปเลย มึงลงไปอยู่ในนรกแล้วรอญาติมึงกรวดน้ำให้นะคะอืม <laughs> ตะกร้าสี่กากหมูมีรสชาติค่ะไม่จืดไม่จืดไม่จืดคือกากหมูอะเวลาเราทอดเราจะต้องแบบใส่เกลือนิดนึงอยู่แล้ว นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวกินให้ดู กากหมูจะแบบมีรสชาติหอมกรอบแล้วก็ เค็มนิดๆอ่ะ ไม่จืดนะคะกากหมูไม่จืดเด้อ นี่ กรอบ หอม ไม่เค็มนะแต่ว่า รสชาติแบบ กลมกล่อมอะ แต่ไม่จืด อันเนี้ยที่กินคือ ที่กินคือกากหมูเจียวล้วนนะคะอยู่ตะกร้านี้ ตะกร้านี้ค่ะ อันนี้ค่ะอันนี้ล้วนๆเลย ใครอยากใครอยากกินกากหมูแบบที่ดิฉันกินนะแบบกากหมูล้วนนะ ถุงนี้หลายวันแล้วนะ กรอบ กรอบมาก กรอบมาก เชื่อยังว่ากรอบ เชื่อยังครับว่ากรอบ ครูโตโน่ช่วยกดตะกร้าหน่อยค่ะ เชื่อยังครับว่ากรอบ อันนี้ถุงสองร้อยกรัมกดตะกร้าเลยค่ะ พอหมดแล้ว กรอบมาก อร่อย รับประกันให้เลยเพราะว่าทำใหม่ เจียวใหม่ๆ อร่อยจริง กรอบ กรอบมาก เอาไปกินนะใครที่ชอบกินส้มตำกินยำกินมาม่าหรือแบบ <laughs> ใครที่ชอบกินแบบมีคนบอกว่าทางกากหมูแล้วค่ะทนฟังเสียงกรอบไม่ไหว เนี่ยดิฉันยอมอ้วนเพื่อลูกค้าเลยนะปกติฉันว่าดิฉันแบบจะไม่กินละ อดไม่ได้มันอร่อย อะไรปุ๋ย ไอ้ปุ๋ย ไอ้ปุ๋ยลูกแม่ไอ้ปุ๋ยลูกแม่ไอ้ปุ๋ยลูกแม่ หนึ่งบ้านนะจ๊ะขอบคุณค่ะเก้าสิบเจ็ดคน คืนก่อนหมาหอนอะไร หมาหอนตอนไหนคืนไหน หมาหอนเป็นที่ปกเป็นเรื่องปกติมากซอยนี้เพราะหมามันเยอะ มันเดือนนี้ไงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองก็หมามันก็ต้องหอนน่ะ มันหน้ามันอะ หมาหอนเป็นเรื่องปกติค่ะแถวนี้ ขอบคุณครูโตโน่นะคะ ขอบคุณจ้ะ สักหนึ่งบ้านนะคะขอบคุณทุกคนเลย นี่ถ้าใครจะอยากกินน้ำพริกเป็นตะกร้านี้นะคะอืม สักหนึ่งบ้าน ช่วยแม่ค้าหน่อยแม่ค้าก็จะได้อยู่ได้เพราะทุกคนอุดหนุน ทุกคนอุดหนุนแม่ค้าก็อยู่ได้ค่ะ ถ้าทุกคนไม่อุดไม่หนุนแม่ค้าก็อยู่ไม่ได้ อืม ไป ขอหนึ่งบ้านจ้ะ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ดคนขอหนึ่งออเดอร์นะคะขอบพระคุณค่ะ พร้อมส่งนะสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งเลยค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งเลย อืม ห้าร้อยเจ็ดสิบคน หนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์นะคะห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบท่าน ห้าร้อยเจ็ดสิบท่านมีไหมหนึ่งออเดอร์มีไหมหนึ่งบ้านมีไหม ถ้ามีก็จิ้มตะกร้ามาให้แม่ค้าหน่อย เฮ้ยอะไรอ่ะ หนึ่งบ้านจ้ะ หนึ่งบ้านหนึ่งออเดอร์นะอืม ใครใจดีก็จิ้มเด้อ ไป น้ำพริกทำเอง น้ำพริกทำเอง กากหมูเจียวเอง กรอบหอมอร่อย ถุงที่เห็นอยู่ห้าร้อยกรัมค่ะ ถุงที่เห็นอยู่ห้าร้อยกรัมนะคะ คุ้มมาก คุ้มสุดๆ ถุงใหญ่ไซส์ห้าร้อยกรัม คุ้มที่สุดละ กากหมูล้วนๆนะ กรอบกรอบกากหมูเอ่ย เครื่องปรุงเอ่ย จัดจ้าน อร่อยประทับใจ กดตะกร้าได้เลยค่ะ ห้าร้อยกรัมนะ พี่ห้าร้อยกรัมค่ะ ห้าร้อยคนขอห้าบ้านได้ไหมคะ ห้าร้อยคนขอสักห้าบ้านได้ไหมคะ ช่วยแม่ค้าหน่อย ช่วยแม่ค้าหน่อยเร็ว แม่ค้าไลฟ์ตั้งแต่สองทุ่มแล้วเธอ สองทุ่ม สามทุ่ม สี่ทุ่ม ห้าทุ่ม สามชั่วโมงแล้ว ปลายทางไม่มี